วิธีดู YouTube บน Android นะครับผมให้เราสามารถที่จะปิดหน้าจอหรือว่าสลับแอปไปทำอย่างอื่นได้ระหว่างที่เราเล่นเพลงหรือว่าดูคลิปบน YouTube นะครับผมวิธีของมันเนี่ยก็คือให้เข้าไปที่แอปตัว YouTube เลยครับ แล้วก็เลือกเล่นเพลงหรือว่าเล่นคลิปที่เราต้องการนะครับ เช่นอันนี้เดี๋ยวเราลองเล่นอันนี้ดูละกัน ปึ๊บเลือกไปที่ Music นะครับ เลือกเพลงนะฮะ พอเรากดเล่นเพลงตรงนี้ไปเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ให้กดปุ่ม Home ตรงนี้ค้างไว้เลยครับ พอกด Home ปุ่ม Home นี้ค้างไว้เสร็จปั๊บ ก็จะขึ้นเป็น Google Now on Tap มา ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเฉพาะใน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเวอร์ชันนี้ก็ ไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กดปุ่มตัว voice command ตรงนี้ได้เลยครับผมตรงนี้เนี่ยอยากจะพูดอะไรก็ได้นะครับผมเป็นประโยคไปเช่น สวัสดีครับ นี่ครับ พอจบตรงนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะเริ่มเล่นเพลงอีกรอบแล้วฮะ โดยที่เราก็สามารถที่จะออกไปไหนอะไรยังไงก็ได้ หรือจะปิดหน้าจออย่างนี้นะครับผมก็ทำได้ เพลงก็ยังเล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมาเป็น playlist เนี่ยก็เช่นเดิมครับผมว่า มันก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆให้เราทันที ที่ดู YouTube บน iPhone นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่ไปที่ นี่นะครับ Safari นะครับ แล้วก็ไปที่ youtube ดอท คอม นะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ ก็พอมันมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ก็ไปเลือกเล่นเพลงได้เลยฮะ ว่าเราอยากจะเล่นเพลงไหนอะไรอย่างไรนะครับ อ่ะเพลงนี้ละกันนะครับปึ๊บ พอเลือกเสร็จปั๊บ มันเริ่มเล่นใช่ไหมฮะ กดโฮมมาเลยครับ จากนั้นเนี่ยดึงอันนี้ขึ้นมา เรากดเล่นเลยฮะ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับผมแล้วก็สามารถเล่นวนลูปไปได้ จะใช้ playlist อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถเล่นวนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วก็อยากจะปิดหน้าจอเสียงก็ยังอยู่นี่ครับ ง่ายไหมนะฮะ ทริคง่ายๆแบบนี้ ลองมาใช้ดูกันดูครับ ถ้ายังไงชอบทริคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ